เข้ามุมเนี่ย
เข้ามุมเข้ามุม
แล้วถ้าแบบเจอคนถูกใจก็เข้าห้องไม่ใช่
เช็ดลือ
<laughs> อย่าให้อาหารปลดล็อก skin นะ
เย้ตะกินทองซะด้วย
ที่รักก็ที่รักอ่ะเราคงได้ยืนข้างกันเอาจริง
เออ โอ้ยตอนนี้เห็นบ่อยจนเบื่อละ
<laughs> จริงเหรอ
เออรอตัวใหม่
เอายังอ่ะ
ๆอ่ะเริ่ม
ก็โอ๊ย ก็อย่างที่บอกเป็นความสัมพันธ์ที่แบบว่า ครึ่งครึ่งกลางๆมันไม่ได้มีความชัดเจน
ก็คือคน แล้วทำไมแต่คนอื่นเขาจะมองว่าเป็นแฟนเหรอ
ใช่คนอื่นเขามองว่าเป็นแฟนกันแล้วแต่ว่า
อะไรจริงไม่ใช่เหรอ
ตอนนี้ยังไม่ได้เขายังไม่ได้ขอไงก็เลยยังไม่ได้เป็นแฟน
ฮะ
ใช่ นี่ก็เลยแบบว่าเวลาใครถาม บางคนก็บอกเป็นคนคุยบางคนก็คบก็ตอนแรกก็บอกว่าใช่มันอ้ำอึ้งสำหรับเราอ่ะมันอ้ำอึ้งมันพูดได้ไม่เต็มปากว่าเราแฟนเขาอ่ะเข้าใจปะ
มันก็ อ้ำอึ้งเหรอ แต่สำหรับเรานี่คือแบบเราเต็มที่เหรอ
เต็มที่คือ
แต่สำหรับเรานี่คือ
แต่สำหรับเขานี่คือแบบว่าเขากำกวมเหรอ
เก็บเสื้อผ้าไปอยู่กับเขาแล้วเข้าใจไหม
โอ้ไม่ใช่คุณเออ
สำหรับเขาคือยังอยู่แค่หน้าประตูบ้าน
โอ้
แต่
เจ็บปะ
ไม่รู้อะว่าเขาแบบ ถามว่าเชื่อใจไหมตอนนี้ก็นั่นแหละอยู่ที่ความเชื่อใจอะไม่มีเวลาไม่เป็นไรแต่คือแบบมันคำว่าไม่มีเวลาไม่เป็นไรคืออย่างน้อยสักนิดนึงก็ยังดีปะ
อ๋อ
ใช่ปะถูกปะ
เออก็จริงก็ถูก
คนอะไรจะไม่มีเวลาให้เลยหรือจะไม่คิดถึงกันเลย
นะคะ โอ้โหเชียส่วนตัวล้วนๆใช่อ่ะรู้ได้ไงว่าเขาไม่คิดถึงเลย
ส่วนตัว ไม่เห็นพิมพ์มาบอกเลยแรกๆก็พิมพ์หลังๆไม่มีแล้วอะ
ใช่เหรอบางเหรอ
จริงแหละ
กูเป็นนางฟ้ากูมีความสามารถพิเศษพิเศษ
แต่แค่แต่แค่ไม่ได้อยากพูดกับเขาแบบตรงๆมากอะไรขนาดนั้นเพราะรู้สึกว่าแบบพูดไปเดี๋ยวมันจะงี่เง่าเพราะเขาก็ไม่ได้ว่างตลอดเวลา
อืม
ก็เลยโอเคไม่พูดพยายามหาอะไรให้ตัวเองทำแบบไม่ว่าง
อืม แล้วก็เลยแบบ
อืม
หาแบบอะไรบันเทิงบันเทิงแบบว่าให้แบบไม่ได้คิดเยอะใช่ปะ
ใช่ ใช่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  ทุกๆวันอะ
นู่นนู่น เปลี่ยนจากคิดเยอะไอ้คนข้างๆเนี่ยเปลี่ยนจากคิวเยอะนู่น คิวเยอะ
อ่ะถ้าแบบถ้าไม่ติดนะถ้าไม่ติดว่านี่คือไอ้ฮันนะ
ข้าไม่ติด
แล้วก็ไม่ติด
ผมจะเป็นหางว่าวด้วย
ผมก็ไม่ติดครับ ผมไม่เคยติดอะไรอยู่แล้วครับ
เอ้าเรื่องก็สั้นนี่พี่ รักเรื่องก็สั้นนี่
ไม่ไม่
แต่ว่า3 วัน
มึงถ้าเป็นผู้ชายอะสมมตินะ
แต่
อ่า
ตอนแรกๆอะคือแบบว่ามีเวลามาหาตลอดเลยอย่างนี้เว้ย
อืม
อืม
คือหลังๆคือแบบว่ามีเวลาแต่ว่าไม่มาหาเลยอะสำหรับผู้ชายมุมมองผู้ชายอะมันหมายความว่าไง
มันน่าเบื่อไปแล้วหรือเปล่า
เชี่ยจะพูด
อะ สำหรับมุมมองผู้ชายแบบมึงอะ
แม่งจะพูดไม่มันต้องมีต้นเหตุปลายเหตุก่อนดิ
ก็เบื่อแล้วไงไม่สนใจแล้วไง
คนเรานะบอกให้นะ
เป็นแฟนกันไม่อยากเจอกันเหรอ
ต่อให้เป็นไม่ต่อให้เป็นผู้ชายผู้หญิงอะเริ่มต้นอะยังไงยังไงยังไงมันก็พุ่งเว้ยกราฟมันต้องพุ่งก่อน
ไม่แต่สำหรับถ้าสำหรับกูอะ
เข้าใจปะ โอ้
ไม่สำหรับกู
สำหรับกู
สำหรับกูอะถ้าเกิดสมมติ
อันนี้สาระอะไรปะเนี่ย
เออสาระเลย
โหลนายกไปเสียงดิ
เอ้ยมีกิจกรรมเหรอ
นั่นน่ะเข้าไปทางขวาเข้าไปทางขวานะไป
อ่ะ
ทำไมนะ สำหรับเจ๊ทำไมนะ
ถ้าสำหรับกูอะแรกๆถ้าแบบไปหาอะไรอย่างงี้ใช่ไหมก็คือแบบว่ายังมีใจอยู่แต่ว่า
มันใหม่ๆอ่ะ
หลัง เออหลังๆที่แบบว่ากูไม่ไปอะไรเงี้ยคือกูเบื่อแล้วสำหรับกูนะ
อ๋อ อ๋อแต่เขามีเยอะอ๋อพี่เยอะไง ใช่ปะล่ะ
แต่คนเป็นแฟนกันหรือแบบคนคุยกันอย่างน้อยอ่ะ
เออนี่มันอันนี้แบบว่าเขา
อ่ะมีคนเดียวต่างคนต่างมีคนเดียว
ไม่แต่นี่คุยกันว่าเป็นแฟนเลยเหรอสรุปอ่ะเอาให้ชัวร์เอา
เลเวล99.99อีก1%คือยังไม่ได้ขอ
เอาตะกี้บอกกำกวมเอาดิเอา
เอาก็นั่นไงก็ที่บอกไง คนอื่นอาจจะมองว่าเป็นแฟนแล้วใครๆก็รู้ว่าเป็นแฟนหรือเป็นคนคุยกันแต่แบบเราอะเราเป็นคนที่แบบว่า มันไม่ได้ชัดเจนเราก็ไม่กล้าพูดเต็มปากว่าเป็นแฟน
อืม
อืม
อ่ามันมีสองอย่างเว้ยผู้ชายอ่ะ บางทีบางคนมันแล้วแต่คนเลยนะที่ว่าชอบความตรงหรือบางทีเราก็กลัวว่าตรงไปก็อาจจะเป็นความว่างี่เง่าหรือเปล่าใช่ไหม
อืม
อืม ไอ้จริงผมถึงบอกอะว่า จริงๆอะถ้าคนมันจะเป็นแฟนหรือว่าอะไรแบบ99.99%อะยังไงกราฟมันก็ต้องพุ่ง
ความชัดเจนเป็นยังไงอะ
ใช่กราฟมันไม่หมายถึงว่ากราฟอะมันต้องพุ่งนะเอาจริงอะ มันไม่ใช่แบบว่าพุ่งได้แป๊บเดียวแล้วมันก็ลดนะ
ถูกครับ
จริงกราฟมันต้องพุ่งมันอยู่ที่ว่าเหตุอะมันคืออะไรทำให้แบบว่าบางลงอะมันมีเหตุปะล่ะไม่มี
มีมันมีเหตุ มันมี
มีเรื่องอะไรอะ
พูดไม่ได้
โอเค เอาเป็นว่ากูรู้แล้วกัน
<laughs>
เอาเป็นว่ากูก็รู้
<laughs> กูรู้แล้วกัน โอเค
ไม่
อ่ะ
<coughs>
<coughs>
คือแบบว่า คือแบบเราก็ไม่รู้เราต้องการความชัดเจนว่าสรุปแล้ว จะยังไงกันต่อในเมื่อสถานการณ์มันเป็นอย่างเงี้ยแต่เราก็ไม่ได้พูดกับเขาตรงๆว่าเขายังไม่ได้มีเวลาว่าง
อ่า อ่า
ไม่เจอกันกี่วันละ
ใช่เหรอไม่เจอเลยเหรอ
ไม่เจอเหรอ
ไม่เจอได้ไงเมื่อวานก็เจอ
ไม่ไม่
เมื่อวานเจอได้ยังไงเมื่อวานแค่บังเอิญเฉยๆแค่ปะเฉยๆ
ไม่เจอกันกี่วันละ
เขาไม่ได้สนใจด้วยซ้ำแทบจะแบบ
ใช่เหรอแค่ป้าได้ไงเราก็ลงรูปนะ
อืม ลงรูปอะไรอะ
เราก็ต้องตั้งใจมาหรือเปล่า
ลงรูปอะไรอะ
เอ้า
ไม่เขาไม่ได้ตั้งใจมาหา
เมื่อวานฮันได้ลงปะเมื่อวานฮันได้ลงรูปไหม
ไม่เมื่อวานฮันอะอยู่สระใช่ไหมแล้วฮันก็เห็นส้มๆลงรูปเว้ยแล้วไอ้ฮันก็วิ่งลงไปพอดีเสร็จปุ๊บเอาไอ้ฮันก็เห็นพอดีเลยอะแบบจังหวะแบบเอา
เออ
มาเหรอไม่บอกหรือแบบทักมาเลย
แล้วลองคิดแล้วมาคู่กันหรือไม่ใช่หรอ
มากับอาเฉินนะ
เออ
แต่ว่าอาเฉินมาหาส้มไงโทรไม่ได้มาหาฮัน
ใช่ เอาหมายถึงว่าฮันน่ะก็ลงรูปอยู่นะ
รูปอะไรอะ
หรือเปล่าได้ลงรูปปะ
น้องเขาก็รู้ว่าอยู่แหละแต่เขาก็ไม่ได้สนใจไงเอาอะไรมากมายอะ
อืม
ก็ไม่อยากตื้ออะไรมากมายมันดู
เออ
ไม่คือ
งี่เง่า
มึงคิดดูว่าขนาดมาอย่างนั้นน่ะเขายังไม่บอกฮันนี่เลยว่าเขามา
อ๋อเดี๋ยวแบบไปหาไปอะไรเงี้ยเหรอ
ถ้าฮันนี่ไม่วิ่งลง ถ้าฮันนี่ไม่วิ่งลงไปก็คือฮันนี่ก็ไม่รู้ว่าเขามา
ก็ถูก
เขาอาจจะไม่รู้ตัวเองหรือเปล่า
ถึงบอกอะ ถึงบอกอะมันต้องมันคือของเนี้ยอย่างที่บอกอะยังไงเว้ยกราฟถ้าคนโหแล้วยิ่งเป็นผู้ชายด้วยกราฟพุ่งด้วย คนเราอะ
ถูกครับ
ใช่ปะล่ะอาจจะสังเกตผู้ชายของพี่แต่ละคนกราฟพุ่งไหม
ถูกครับ
กาพุ่งคืออะไรอะ
ติดพี่ติดติดงอมติดแงมเลยไหม
ถูกครับ
มันต้องติดจริงๆอะมันถ้าไม่มีเหตุอะว่าเหตุแบบเหตุเลยอะจริง ยังไงกราฟก็พุ่งบอกแค่เนี้ย
ตอนนี้เลยแบบว่า เข้าเมืองมามาแล้วครับ
ก็เพิ่งมาเล็ก
ทำอะไรอยู่แค่นั้นไม่ได้มี
ฮัลโหลครับ
โอ้โห
อะไรมากกว่านั้นแบบคิด
ใช่เหรอ
แรกๆมีคิดถึงหลังๆไม่มีแล้ว
โอ้โห
แล้วเมื่อกี้เพิ่งแบบว่าคิดถึงไหมนี่ก็เลยถามกลับไปว่าถามตัวเองก่อนไหมว่าคิดถึงหรือเปล่า
อืม
จุกครับคำนี้จุกครับ
ไม่มี honey moment เลยเหรอ
อืม ไม่รู้จะยังไงต่อ
เราก็เลยถึงบอกไงว่าขอเวลาเขาสัก5 นาทีได้ไหม5 นาทีให้ได้ไหม
อ๋อแล้วเป็นไง
แล้วก็พูดไปเลย
เออใช่มันก็จริงๆมันต้องพูดนะ
ไม่ก
ถ้ามันอย่างนี้มันอึดอัดปะ
ูบอกฮันนี่แล้วว่าถ้าเป็นกูอะคือกูอาละวาดไปแล้วแค่นั้น
โอเค
แต่ฮันนี่ก็คือฮันนี่ไง
แล้วพี่ฮะอาวาสไงอะ
ไม่ใช่ไอ้ที่รัก
อืม
อารวาสจนเขาแทงกันเลยเหรอ
ใช่ฮันพูดให้เพื่อนๆฟังได้แต่ฮันไม่ได้พูดให้เขาฟัง
อุ๊ยแรงมาก แรงมาก
ไม่ได้พูดกับเขาตรงๆแล้วเขา
เราว่า
จริงๆมันก็ต้องหาแบบโอกาสคุยกันนะไม่งั้น
เออ ใช่คือ
ถ้ามันเป็นหลายๆวันมัน
เพราะว่าต่อให้ฮันพูดกับคนอื่นอ่ะมันก็ไม่เหมือนพูดกับเขาโดยตรงอ่ะเข้าใจปะ
ถูกถูก
อืม แต่วันนั้นก็ถามแล้วว่ายังรู้สึกเหมือนเดิมไหม
คือ คือ คือบอกกับเรา มันก็พูดได้แต่คือมันก็เหมือนระบายออกมาไม่หมดอ่ะ
อ๋อ
เรารับฟังกันได้แต่คือ เราช่วยแก้ไม่ได้ไง ก็คุยกับเขาตรงๆอ่ะ
แต่อีกอย่างอ่ะอีกอย่างเว้ยอีกอย่างผมก็ไม่แบบรู้ไม่ได้รู้แบบรู้จักเขาว่าเขาแบบนิสัยยังไงอะไรยังไงอ่ะ
ใช่ใช่เราไม่ได้รู้จักกันใช่
มันก็เดาทางเขายากใช่ปะล่ะแต่อย่างเราอ่ะเราเคยใกล้ชิดเขาอ่ะเราน่าจะรู้ว่าเขาแบบยังไงไง
หรือว่าไอ้ดัมมี่ ฮะ ไม่ได้ยิน
ไหม
ว่าไงมีอะไรเปล่า ดัมมี่ยังไม่ว่างพิมพ์ข้อความมาแล้วกัน
โอเคโอเค
แค่รอจังหวะแบบว่าเออถ้าแบบเขาอยากจะคุยหรืออะไรอะสักหน่อยอะแต่ไม่มีเวลาว่างเลยว่ะ แทบจะไม่ได้เจอด้วยซ้ำ
จะเป็นดีเจด้วยซ้ำ แล้วถ้าแล้วเคยพิมพ์ว่าแบบอยากเจออะอยากเจอหน้าเคยพิมพ์ป่ะ
อืม
โทรไปหานี่โทรไปหารับไหม
ไม่ ลองไปดิลองพิมพ์ไปดิว่าอยากเจอค่ะ
มันเหรอ อยากเจอเขาไม่ได้นะโทรอะถ้าโทรอะน่าจะได้อยู่แต่ถ้าเจอหน้าจะไม่ได้หรอกมั้ง
ไม่เราพร้อมที่จะคุยหรือเปล่า เอ้า
ก็มีกฎแก๊งใหม่อะใช่ใช่
อ๋อหมายถึงโทรคุยอะนะอ๋อเออว่ะ
เขามีกฎใหม่
กดแก๊งอะไรอะ
ไม่คุยกับผู้หญิง
จะเออว่ะทำพี่เหรอวะ
ไม่คุยกับผู้หญิง
อ๋อกดแก๊งไม่
คือห้ามคุยเลยเหรอ
ไม่คุยกับหมายถึงว่าห้ามคุยอยู่ใกล้ๆใช่ไหม
ห้าม มั้งไม่รู้เหมือนกันเขา
แบบ
หรืออะไรอะ
ไม่ได้อธิบายให้ฟังเขาไม่ได้บอกด้วยซ้ำอะ
ยืนห่างกัน 2เมตรแล้วเปิดไมค์ตะโกนได้ไหม
โนล่าเป็นคนบอกอะตอนแรกอะ
เออว่ะไอ้ยน่าคิด
แบบยืนไกลๆแล้วแบบว่าเปิดไมค์ตะโกนได้ไหม
เออเปิดไปตะโกน เออ ใช่ถ้าเป็นอย่างนั้นถ้ามันมีกฎอย่างนั้นก็ต้องคุยมันบ้าต่อ กฎต่อให้มีกฎแบบนั้นมันก็ต้องคุยกันได้ความสัมพันธ์มันเป็นอย่างเงี้ย
ไม่คือห้ามอยู่ห้ามอะไรเลยเหรอหรือยังไง
ไม่รู้ว่าเขาไม่ได้อธิบายให้ฟังแค่โนล่าบอกเฉยๆอะ
โนล่านี่เป็นแฟนกับแจ็คเหรอ
ใช่ใช่แฟนแจ็ค
อ่าแล้วเขาคุยกันได้ไหมอ่ะพอเจอหน้ากันได้ไหมอ่ะ
เขาก็มาหากันได้นะ
ไม่แต่เมื่อกี้ตอนที่พวกกูยืนเต้นกันน่ะเขายังมาหากันเลย
เออใช่ถูก ถูก เนี่ยมาหาเขายังไงนี่กันได้เลยเขาก็ต้องมีเวลา
มันจะไม่มีเวลาขนาดนั้นเลยเหรอหรือยังไง
ไอ้บุ๊กเองมีหญิงเองไม่อยากเจอหญิงเหรอวะน้อง ไม่อยากเจอปะ
เอออยากเจอวะ
อ้าว
เดี๋ยวก่อนหญิงไหนเดี๋ยวก่อน
ไม่ก็เธอมาถึงสมมุติไงถ้าเองแบบมีแบบผู้หญิงที่แบบว่า
เลย
อ๋อ
คบเป็นตัวเป็นตนเป็นแฟนอ่ะเองก็ต้องอยากเจอปะล่ะแล้ว
กูว่าไอ้บุ๊กหายหน้า กูว่าไอ้บุ๊กหายหน้าจะแบบไม่เจอหน้าพี่หน้าน้องแค่นั้นแหละ
คนบ้าอะไร เราคุยเราคบกันมากี่วันแล้วอ่ะฮันนี่อ่ะ
เดือนหนึ่งมั้ง
เออเดือนหนึ่งผมเวลาแค่เดือนเดียวอ่ะ
ถูกครับ
มันเบื่อกันยังไม่ทันเบื่อหรอกไม่ใช่ที่รักนู่นมีแบบหลายคนเออ
ถูกครับอันนี้พูดถูกนะ
บางทีเบื่อคนไอ้คนนี้แบบโอ้ยไอ้นี่แบบแม่งเอวไม่พลิ้วก็เบื่อละ
ใช่
ครับ
มันก็เป็นเรื่องปกติใช่ปะล่ะ
ถูกครับ
พูดอีกก็ถูกอีกครับไอ้ที่รักไม่เคยคุยกับใครถึงเดือนเลยครับ
เออ โอ้โห เรียกกาวพุ่งว่ะ
กราฟพุ่งพุ่งลงล่างอะเนี่ย
<laughs>
ไอ้อันนี้เลยแบบเลยจุดแล้วครับ
จริงจัดเลยว่ะ
โทรหาเขาเลยบอกว่าอยากเจออยากคุยอยากเคลียร์
ใช่เหรอเราพร้อมคุยหรือเปล่า
อืม
ก็อย่างที่บอกอะบอกกับเราเราก็ช่วยอะไรกันไม่ได้ได้แค่รับฟัง
ต้องดูว่าอันดับแรกเขารู้ตัวป่ะถ้าเขารู้ตัวมันก็ต้องแบบจี้ได้
ฮันนี่ต้องแบบว่า
อุ้ย
อยากคุยกับเขาเลยตรงๆอะ
พิมพ์ไปบอกแล้ว
เอา ใจขึ้นด้วย
เอออยากคุยไหมคะต้องการความชัดเจน
เย้เลย
ถูก
เบียร์สักขวดสองขวดนะแหม
มันต้องอย่างนั้น
จะอยู่ต่อหรือพอแค่นี้
เอาวะอยู่กับเพื่อนแล้วใจถึงด้วย
เชี่ยฮันอยู่กับเพื่อนแล้วเท่ว่ะ
บอกแล้วอยู่กับเพื่อนแล้วใจถึง
จริง เศร้าว่า
ทำไมโทรศัพท์เจ๊มันแบบไม่มีลงไม่มีเสียงเลยวะ
ฝากโทรศัพท์ไว้
ใช่เหรอ
อืม
<laughs>
ล่าสุดฝาก
กูเหลือจะเชื่อ ถึงก็ฝากโทรศัพท์เลยวะ
ไม่คือบางทีกูแบบอยากทำงานคนเดียวอ่ะมึงกูก็เอาโทรศัพท์เก็บไว้ในรถอะไรอย่างงี้
อ๋อ
แบบไม่อยาก
มันเสียงดัง
เคฟป่ะน่ะ
เจอใคร
หรือยังไงก็กดปิด 0%นี่
น่าเคฟ
กะไม่ให้น้องนุ่งติดต่อเลยหรือไงอะ
ไม่ต้องครับไม่ต้องคุยกับใครครับ
โอ้ พีคเกิน กะไม่ให้น้องไม่ให้ใครติดต่อเลยคือแบบ ยังไงแบบ
แคทที่นั่งคอยก่อนหน้านี้
อ๋อทำงานเดียวๆเลยคือแบบน้องโทรมามายืมลงยืมรถอะไรแบบไม่ได้เลยดิงั้น
ไม่ต้องครับไม่ต้องติดต่อครับ
ติดต่อเออโพสต์ทวิตเอาเฮ้ยยังไม่เห็นอีก
เฮ้ยทวิตเห็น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 ใช่แต่ว่าตอบไม่ได้
เห็นปะวะ อ๋อทวิตเห็น แต่ตอบไม่ได้
เคฟเอาสเต็กสี่ครับ เคฟ
แห้งแรงคึกคืนดีวะ
จริง
คือเสียแรงที่เลือก
จริงครับ จริงครับมุมนี้ดีที่สุดแล้วครับ
แรงคึกคืนดีจัด
พิมพ์ไปบอกว่าให้จะให้โทรหรือว่าจะมาหาเขาอยู่แลนด์ชมพูเขาพิมพ์บอกกลับมาว่าอยู่แลนด์เขียว
เอาดี เอ้า
แล้วคือ
แล้วแลนเขียวก็ มัน
จะคุยยังไงอะ
ถาม
แล้ว
แล้ว
มันไปหาได้เหรอ
แล้วไปได้เหรอ เออ
คือ
กระเป๋าเท่าไหร่นะครับ
ต้องถามนี่ไปหาได้ไหมจบไปนั้น แล้วมันก็ให้เจ๊พาไปเลย
เดี๋ยวเราไปส่ง
614 ครับ
เผื่อเจ๊ได้กลับมาสักคนสองคนด้วย
ไม่เอาครับ
เดี๋ยวนะเมื่อกี้บอกฝากใครไว้
กระเป๋าอะไรกุล
กูจำกูเพิ่งจำได้ว่าเพิ่งให้เบอร์คุยกับหนุ่มอยู่ตรงนี้
กระเป๋าอะไรกันน่ะ เปียเธอเป๋าอะไร
เดี๋ยวเขามาเดี๋ยวเขามา
624ไม่ใช่โทรศัพท์ฝากใครไว้
พี่ที่รักกระเป๋าอะไร
ฮะกระเป๋าแช่กูจะเก็บไว้นะข้าวจานนี้กูพูดเลย 183
เช็ดโซ่เลี้ยงข้าวอ่ะ เชี่ยเลี้ยงข้าว เชี่ยลมไหนวะ
เท่าไหร่นะ
183
เลี้ยงข้าว
พี่อันนี่กระเป๋าอะไรครับ
เชี่ย
เชี่ยเลี้ยงข้าวอ่ะ ประเด็นคุย
กูจะเก็บไว้ให้หนอนขึ้นเลยจานเนี้ยกูจะไม่กิน
ฮัลโหลครับ
นี่คืออะไร
ได้ยินหรือเปล่า
ใจ
ได้ยินครับ
ทำเยี่ยมเลย
ว่าไงครับเอาคุยก็ได้นะถ้ามันลำบากอะ
ไปกินก่อน
เอ้าก็คุณน่ะลำบากหรือเปล่า
เอาดิเอาดิ
มีอะไรหรือเปล่า ทำไมเป็นอะไรยังไงครับ
หึ รู้สึกว่าช่วงหลังๆเปลี่ยนไปอะ
เอาดิ อย่า
เขาเปลี่ยนไปเพราะเขาไม่ได้ทักคุณใช่ไหม
เอาจิวะ
ของจริงหมด
ความรู้สึกว่าไม่เหมือนเดิมหรือเปล่า
อย่าเอาดิ
แช่ตลัก
รู้สึกว่าเหมือนเดิมหรือเปล่า
อย่าอยู่กับเพื่อนเปล่าวะ
ใช่จากที่แบบเคยบอกคิดถึงคุณก็ไม่บอก
เอาดิ
เอาที่
หรือเปล่า
บอกสิผมบอกคิดถึงก็ไม่บอก
ใช่ไหม
กูว่าเดี๋ยวพวกเราอะโดนแทง
แล้วคุณบอก แล้วคุณบอก
อะไรนะคะ
เฮ้ยเขาไม่รู้
ไม่ได้บอกเขาหรือเปล่า
เออ
แรกๆเขาบอกหรือเปล่า
อะไรอะเป็นเรื่อง
ก่อนหน้าเนี้ย เขาแค่แบบว่าไม่บอกคุณมา2 วันเองนะ
อ๋อเดี๋ยว
คือเขาแค่แบบว่าอยากจะรู้ว่า สรุปแล้ว อืม เรายังไงกันใช่สถานะมันไม่ได้ชัดเจนแล้วแบบ
สรุปแล้วจะเอาไงต่อ
นั่นแหละ
ก็ห่างๆจริงแหละ
อืมก็ใช่
ห่างมากด้วย
คุณนึกถึงเขาบ้างหรือเปล่า
อย่า
เวลาว่าง
ลืมดราม่าด้วย
เชี่ยเอาว่ะ
ถึงบ้างไหมเหรอมันก็คิดถึงแต่มันไม่ได้คิดถึงเท่าเมื่อก่อนอะดิเพราะตอนนี้งานมันเยอะอะ
อือฮึ อือฮึ
นี่ไงเขายังมาหากันได้เลยเห็นไหม
โอ้โห
ไม่ได้คิดถึงแบบว่า
อยู่ว่ากูขึ้นที่สูงก่อน
มันก็ต้องยอมรับว่ามันไม่ได้คิดถึงแบบเมื่อก่อนที่มันว่างแบบว่าไม่ต้องทำอะไรเลย
ขึ้นที่สูงก่อน
ก็คงไปเจอคุณแล้วไง
ขึ้นรถดีกว่า หนึ่งสอง
อ่าฮะ
เฮ้ยเหี้ยยืนให้ขาเลยดิอยู่กับเพื่อนนะผม เหี้ยข้างล่างพี่มึงนะมึง
อีโมดด้วย
ไม่
อีโมดด้วย
อุ้มกูไปโรงพยาบาลด้วยแค่นั้นแหละ
แบบว่าไม่มีเวลาว่างแบบว่ามาหาสักนิดนึงเลยอย่างนี้เหรอคะ
เออ
ในตอนแรกก็จะไปพักแล้วค่ะ
อุ้มกูไปโรงพยาบาลด้วยแค่นั้นแหละ
ครับ
ง่วงอะ
รถกูสี่ประตู
อือฮึ เขาก็แค่
เมื่อวานที่
เหนื่อย
ถาม
เธอบอก
ง่วง
แบบว่า
เขาว่าเขาเข้าใจนะ
แต่เห็นพิมพ์ข้อความมา
อือฮึ
โอ้ไหลกูเลยตัวเดียวขยับดิขยับดิ
มาตรงนี้หน่อยได้ไหม
กู
เดี๋ยวโดนแทงตายบ้างไหน
เออ เอา
อยากเจอหรือเปล่าถ้าอยากเจอมาที่ลานสเก็ตได้ไหม
ชนกันคู่ไอ้เหี้ย
นี่ไงเขายังมาหากันได้เลยมึง
ไม่มีรถอะ
ได้ครับ
อะไรนะ
ได้ครับเดี๋ยวไปฮะ
ครับ
บอกแล้ว เหี้ยมันไปตกปลาอีกเตือกลูกพวกเนี้ย
เชี่ย ไม่ ไม่ถ้าเกิดโทรหากูแล้วกูไม่รับอ่ะหาตัวกูด้วยนะ
มีใครมีรถไหมยืมหน่อย
ไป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 
เจ๊ไปไปกับเจ๊
ไปได้ที่รักไปด้วยกัน
จะทำไง